ณโอกาสบัดนี้ จะได้บรรยายธรรมะ อันเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมี ของท่านพุทธศาสนิก ผู้สนใจในธรรมะ ความจริงการฟังธรรมะ เราก็ฟังกันมามากต่อมากแล้ว ถ้าเราไปอ่านเรื่องธรรมะในคัมภีร์ ก็ดูมันคล้ายๆกับว่าธรรมะนี่อยู่ไกลสุดเอื้อม แต่เมื่อเราจะมาศึกษาและเรียนให้รู้ธรรมะในตัวของเรานี่ เราจะรู้สึกว่าธรรมะที่จะต้องเรียนรู้และจำเป็นจะต้องรู้ ก็ไม่ใช่อื่นไกลก็คือเรื่องกายกับใจของเรานั่นเอง เรามีสุขเพราะเรามีกาย เรามีสุขเพราะเรามีใจ เรามีทุกข์ก็เพราะเรามีกาย เรามีทุกข์ก็เพราะเรามีใจ กายกับใจเป็นที่เกิดของความสุขและความทุกข์ เมื่อเป็นเช่นนั้น กายกับใจเป็นที่เกิดของความสุขและความทุกข์ เราจะลองนึกเดาเอาเองว่า ความดีและความชั่วเกิดที่กายกับใจ บุญและบาปเกิดที่กายกับใจ มรรคผลนิพพานความดีเกิดที่กายกับใจ อันนี้ขอฝากผู้ฟังไว้พิจารณาด้วย ถ้าเราไม่มีกายไม่มีใจไม่มีอะไรเกิด พระอรหันต์ที่นิพพานไปแล้ว ไม่มีจุติไม่มีปฏิสนธิ เมื่อไม่มีจุติไม่มีปฏิสนธิก็เป็นอมตะ เมื่อเป็นอมตะก็ไม่กลับมาเกิดอีก เมื่อไม่เกิดอีกก็ไม่มีกายมีใจ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ธรรมะนี่ เราควรจะได้เรียนรู้เรื่องกายกับใจของเรามากกว่า ที่จะไปเรียนในคัมภีร์ให้มันมีความรู้มากๆเป็นการส่งเสริมทิฏฐิมานะให้เกิดมากๆขึ้น แล้วก็เที่ยวแบกเอาคัมภีร์ไปขัดคอกัน ถ้าหากสมมติว่า เราจะพยายามทำความรู้สึก ภายในจิตใจของเราว่า ธรรมะคือกายกับใจของเรา ธรรมะคือกายกับใจของเรา ไม่เชื่อผู้ฟังลองนั่งหลับตากำหนดจิตลงไปเดี๋ยวนี้ดูสิ กำหนดรู้ไว้ที่จิตของตัวเอง เมื่อท่านกำหนดรู้ไว้ที่จิตของตัวเอง แม้จะพยายามทำจิตให้ว่างทำจิตให้เฉย เราก็ยังจะรู้สึกว่าเรามีกายปรากฏอยู่ เมื่อเรามีกายปรากฏอยู่ในความรู้สึกของเรา เราก็รู้ว่าเรามีกายแต่ก็รู้ว่าเรามีใจ ใจเป็นธรรมชาติรู้ รู้อยู่ที่กายเท่านั้น เมื่อเรานั่งฟังเทศน์นานๆความปวดเมื่อยมันเกิดขึ้น ความปวดเมื่อยนั้นเป็นเวทนา เราไม่พอใจในความปวดในความเมื่อย ในเมื่อเราไม่พอใจ เราก็จะรู้สึกว่าเวทนาอันนี้มันเกิดที่ไหน เกิดที่สะเอวบ้าง เกิดที่แข้งขาที่นั่งทับกันนานๆบ้าง เกิดที่กายเพราะความเมื่อย นั่งทรมานนานบ้าง นี่เราก็มองเห็นเวทนา เวทนาก็เป็นธรรม หลักมหาสติปัฏฐานสูตรสี่หลักมหาสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม เป็นอารมณ์ของการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน ดังนั้น ที่อาตมาว่ากายกับใจเป็นธรรมนี่ ก็คงไม่ผิดกระมัง เพราะหลักมหาสติปัฏฐานสี่นี่ ท่านบอกว่า ธรรมะสี่ประการอันเป็นฐานที่ตั้งเป็นฐานที่ระลึกของสติ ได้แก่กายหนึ่ง เวทนาหนึ่ง จิตหนึ่งธรรมหนึ่ง อาตมาบอกว่ากายกับใจเป็นธรรมะนี่ใครจะเถียงบ้าง เพราะมีคัมภีร์ที่จะกล่าวอ้าง ในหลักมหาสติปัฏฐานสูสี่ยกกายเวทนาจิตธรรมเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นท่านที่นั่งหลับตาลงแล้วกำหนดรู้ที่จิตของตัวเองนี่ เมื่อเรายังรู้สึกว่ากายของเรายังปรากฏอยู่ เวทนาสุขทุกข์ก็ย่อมบังเกิดขึ้นที่กาย เพราะเรามีกายเราจึงรู้สึกว่ามีความสุขและความทุกข์ ถ้าหากเรา รู้สึกว่าไม่มีกาย สุขทุกข์มันก็ไม่เกิดขึ้น เช่นอย่างบางท่านอาจจะ ทำสมาธิภาวนา ด้วยการเจริญกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นจากภาวนาพุทโธยกหนอพองหนอสัมมาอรหังเป็นต้นก็ดี ในขณะที่ท่านยังรู้สึกว่ากายมีอยู่ ท่านก็นึกพุทโธยกหนอพองหนอสัมมาอรหังได้ เพราะตอนนี้จิตของท่านมีเครื่องมือเครื่องใช้ มีประสาททางสมองเป็นที่บงการในการใช้ความคิด เมื่อจิตกับกายยังสัมพันธ์กันอยู่ย่อมมีความคิดได้คิดอะไรคิดพุทโธคิดยกหนอพองหนอคิดสัมมาอรหัง แต่ถ้าผู้ภาวนา คิดพุทโธ สัมมาอรหังยกหนอพองหนอนานๆเข้า จนกระทั่งจิตเกิดความคล่องแคล่วในการคิด หนักๆเข้าจิตจะนึก พุทโธ ยกหนอพองหนอสัมมาอรหังเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำ เมื่อจิตคล่องตัวชำนิชำนาญในการนึก ภาษาคัมภีร์ท่านว่าบริกรรมภาวนา เมื่อจิตชำนาญในการบริกรรมภาวนาจนคล่องตัว ลองผลสุดท้ายจิตเขาจะนึก คำบริกรรมภาวนานั้นๆเองโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเป็นเช่นนั้น ผู้ภาวนาก็ได้องค์ฌานที่หนึ่งกับองค์ฌานที่สอง คือได้วิตกกับวิจาร จิตนึกถึงอารมณ์เอง แล้วก็ตั้งใจนึกอารมณ์เอง คือนึกติดต่อกันไม่ขาดสายไม่ว่างเว้นนึกทุกลมหายใจ ตั้งใจนึกก็นึกไม่ได้ตั้งใจนึกก็นึก โดยที่สุดแม้นอนหลับลงไปแล้วจิตก็ยังจะท่องยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังพุทโธอยู่ อันนี้เรียกว่าผู้ภาวนาได้ องค์ฌานที่หนึ่งกับฌานที่สองเป็นคุณไว้แล้ว ทีนี้โดยธรรมชาติของจิตนั้น เมื่อมีสิ่งใดที่นึกซ้ำๆกันอยู่ได้นานๆความสงบของจิตก็ย่อมบังเกิดขึ้น ในเมื่อจิตมีความสงบ ย่อมประกอบด้วยองค์คือปีติ ความสุข และความเป็นหนึ่งของจิตซึ่งเรียกว่าเอกัคคตา ในเมื่อจิตของนักภาวนา ดำเนินไปถึงขั้นเอกัคคตาแล้ว จิตมีความเป็นหนึ่ง ไม่ข้องเกี่ยวกับสิ่งใดๆเป็นแต่ไปนิ่งว่างสว่างอยู่เฉยๆ เมื่อจิตนิ่งว่างสว่างอยู่เฉยๆจิตไม่ได้ยึดอะไร เป็นอารมณ์ แม้แต่กายก็หายไป เวทนาก็หายไป จิตคือการนึกคิดก็หายไป ธรรมอันเป็นศัตรูของการปฏิบัติคือนิวรณ์ห้าก็หายไป มีแต่จิตสงบนิ่งว่างสว่างสบายอยู่อย่างเดียว สุขไม่ปรากฏทุกข์ไม่ปรากฏ มีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆอันนี้จิตสงบลงไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิ ที่ท่านทั้งหลายมักจะพูดกันว่าจิตอยู่ในฌานขั้นที่สี่ เมื่อจิตอยู่ในอัปปนาสมาธิอยู่ในฌานขั้นที่สี่ กายหายไปแล้ว ถ้าใครทำถึงแล้วจะรู้สึกว่ากายหายไปแล้ว กายไม่มีแล้ว มีแต่จิตดวงเดียวสว่างโปร่ง ลอยเด่นอยู่ ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน ไม่มีเบื้องต้นไม่มีเบื้องปลาย ไม่มีต่ำไม่มีสูง แต่หากมีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆอันนี้คือจิตอยู่ในขั้นสมถกรรมฐาน คำถามที่ฝากเก็บเอาไว้นี้ ว่าสมถะคืออะไร ความที่จิตสงบนิ่งลงเป็นหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ทั้งปวง เวทนาสุขทุกข์หายไปหมดความคิดหายไปหมดยังแต่ตัวรู้ปรากฏเด่นชัดอยู่ นิวรณ์ห้าทั้งหลายก็ระงับไปหมดแล้ว อันนี้คือจิตอยู่ในภูมิขั้นของสมถกรรมฐาน ทีนี้ในเมื่อจิตนิ่งสงบลงเป็นหนึ่ง เรียกว่าเอกัคคตาอยู่ในฌานขั้นที่สี่ ความสงบของจิตที่นิ่งอยู่ในฌานขั้นที่สี่หรืออยู่ในสมาธิขั้นนี้ เรียกว่าสมถกรรมฐาน ผู้ภาวนารู้ว่านี่คือสมาธินี่คือสมถะ นี่คือฌานที่สี่ ความรู้ว่าสมาธิฌาน หรือสมถะ เป็นภูมิของวิปัสสนา คือมันรู้แจ้งเห็นจริง เมื่อก่อนนี้ท่านอาจจะสงสัยอยู่ว่าสมถะคืออะไรสมถะคืออะไรสมาธิคืออะไร ในเมื่อท่านทำจิตให้สงบลงเป็นสมาธิขั้นสมถะได้แล้ว ความสงบนิ่งของจิตในขั้นสมถะจึงได้ชื่อว่าสมถะกรรมฐาน ความรู้ที่ทำให้ท่านหายสงสัยว่า อะไรคือสมาธิอะไรคือสมถะอะไรคือฌาน ท่านรู้ด้วยจิตของท่านเองแล้ว ว่านี่คือสมาธินี่คือสมถะนี่คือฌาน อันนี้เป็นภูมิแห่งวิปัสสนา จุดเริ่มของวิปัสสนา ทีนี้ตามหลักตามคัมภีร์ของท่านท่านก็กล่าวว่า ทำอันใดเป็นอุบายสำหรับระงับนิวรณ์ห้าได้ ซึ่งเป็นผลงานเกิดจาก การภาวนาของท่านผู้ใดผู้หนึ่งหรือโยคาวจรท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อสามารถทำจิตให้สงบนิ่งลงเป็นสมาธิ ซึ่งจุดเริ่มประกอบด้วยกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ แล้วก็มีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา จิตสงบนิ่งลงไปเป็นอัปปนาสมาธิ อยู่ในฌานขั้นที่สี่ อันนี้เป็นภูมิจิตที่อยู่ในสมถกรรมฐาน ที่นี้วัตถุประสงค์ของการเจริญสมถกรรมฐานเพื่ออะไร เพื่อหาโอบายหรือสร้างพลังจิต ให้ต่อต้าน พลังของกิเลสห้าตัวคือนิวรณ์ นิวรณ์ห้านี่เป็นตัวกิเลสที่สำคัญคอยกั้นกลางความดีความงามไม่ให้เกิดขึ้นแก่นักปฏิบัติ เมื่อท่านผู้ใดมาทำจิตให้สงบเป็นสมาธิขั้นสมถะขับไล่นิวรณ์ห้าให้หายไปจากจิตของตนเองชั่วขณะหนึ่ง เป็นโอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญเพียรภาวนาโดยไม่มีสิ่งใดมารบกวน ทีนี้นิวรณ์ห้าประการนั้น ท่านทั้งหลายก็เคยได้อ่านคัมภีร์ เมื่อสักครู่นี้ท่านโฆษกก็ได้ประกาศนิวรณ์ห้ากามฉันทะพยาบาททินะมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิกิกิจฉา ท่านก็ได้ฟังลงไปแล้ว แต่อาตมาขอจะขอให้แง่ที่จะยึดเป็นหลักพิจารณาให้มันใกล้ๆกับตัวเอง เรียกว่าเรียนธรรมะให้เกี่ยวพันกับกายกับใจของเราเอง ในขณะใดที่นักภาวนา ยังรู้สึกว่ากายของตัวเองยังปรากฏอยู่ นิวรณ์ห้ามีโอกาสที่จะรบกวนท่านได้ นิวรณ์ห้ากามฉันทะ คัมภีร์ท่านเขียนไว้ว่ากามฉันทะความพอใจในกามหรือความใคร่ในกาม แต่ในที่นี้ก็จะขอให้คำจำกัดว่ากามฉันทะคือใจมันใฝ่สุข มันต้องการความสุข พอเริ่มต้นที่จะภาวนาแล้วมันเพราะมันต้องการความสุขมันเกิดความหงุดหงิดงุ่นง่านขึ้นมาทันที เพราะความขี้เกียจมันเข้ามาแทรก ในเมื่อจิตมันใฝ่สุขมันต้องการความสุข มันไม่ยอมเสียสละความทุกข์ที่มันกำลังแบกอยู่ เพื่อบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติให้ได้บรรลุคุณธรรม เพราะถ้าทำลงไปแล้วมันเหน็ดมันเหนื่อยมันปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอว ในเมื่อมันโดนเวทนาอย่างนี้เข้ามากระทบแล้ว มันอ่อนกำลัง มันก็เลยไปใฝ่หาแต่ความสบายมันอยากจะนอนถ้าเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ลักษณะของกามฉันทะที่มันเกิดขึ้นรบกวนจิตในขณะที่เรากำลังนั่งภาวนา เมื่อกามฉันทะคือใจที่มันใฝ่สุขเกิดขึ้น พยาปาทะเริ่มแสดงบทบาทแต่ยังไม่รุนแรง เมื่อพยาปาทะแสดงบทบาท ไอ้เจ้าถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญความง่วงเหงาหาวนอน ก็เข้ามาแทรก ในเมื่อสองอย่างนี้เข้ามาแทรก เพราะอาศัยใจที่ใฝ่สุขเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็อาศัยตัวหงุดหงิดคือพยาบาทเข้ามาแทรกเกิดความฟุ้งซ่านรำคาญเกิดความง่วงเหงาหาวนอน วิจิกิจฉาความลังเลใจก็ปรากฏขึ้น มันปรากฏขึ้นอย่างไร ปรากฏขึ้นตรงที่ว่าฉันจะเอาดีหรือไม่เอาดีจะภาวนาต่อไปหรือจะนอน มันเกิดความลังเลสงสัยในใจขึ้นมาอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่ากิเลสมันนิวรณ์ห้ามันมีกำลังรุนแรง มันก็สามารถที่จะบังคับจิตใจให้ตัดสินใจลงไปว่าไม่เอาละนอนดีกว่า พยาบาทมันก็กระโดดเข้ามาทำหน้าที่ของมันทันที คือมันมาตัดรอนคุณงามความดีซึ่งกำลังเราเริ่มจุดที่จะทำนั่นเอง อันนี้คือวิธีดูนิวรณ์ห้าภายในจิตใจของเรา ทีนี้เมื่อนิวรณ์ห้าอันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะปฏิบัติต่อนิวรณ์ห้าอย่างไร ทำใจให้แข็ง ทำใจให้แข็ง อาศัยขันติความอดทนข่มใจ ถ้าผู้ใดบริกรรมภาวนาก็ข่มใจบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังให้เร็วขึ้น เอาจนกระทั่งจิตมันติดกับคำบริกรรมภาวนา ในเมื่อจิตมันติดกับคำบริกรรมภาวนามีความดูดดื่มซึมซาบ อาการเบากายเบาจิตก็จะเกิดขึ้นกายสงบจิตสงบก็จะเกิดขึ้น ในเมื่อกายสงบจิตสงบ ใจก็สบายกายก็สบายหายปวดหายเมื่อยหายฟุ้งซ่านรำคาญมีแต่ความปลอดโปร่งเพราะจิตดื่มรสปีติ ในเมื่อปีติบังเกิดขึ้นความสุขอันเป็นผลได้ก็เกิดขึ้นมาเป็นเงาตามตัว เมื่อจิตมีปีติและความสุขเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยจิตดูดดื่มรสพระธรรมอย่างอิ่มหนำทำให้เกิดความเบิกบานใจ จิตไม่ฟุ้งซ่านกระวนกระวายมุ่งหน้าต่อความสงบเรื่อยไปจนเข้าไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิเป็นที่สุด ผู้ที่สงสัยว่าสมถะคืออะไร ฟังแล้วพอที่จะเข้าใจได้แล้วหรือยัง สมถะคือความสงบจิตอันเป็นหนึ่งประกอบด้วยองค์อุเบกขา จิตที่สงบนิ่งลงเป็นหนึ่ง แน่นิ่งรู้อยู่ในจุดเดียว ซึ่งเราเรียกว่าจิตอยู่ในฌาน สามารถระงับนิวรณ์ห้ากามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะหายไปหมดในขณะนั้น อันนี้คือจิตสมถะ ทีนี้จิตวิปัสสนาตามความเข้าใจของสังคมนักธรรมะทั้งหลาย คืออะไร อุบายอันใด เป็นวิธีการปฏิบัติเพื่อให้เจริญปัญญา ให้มีความคิดแตกฉาน ให้มีสติปัญญาสามารถรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมนั้นๆซึ่งจะเป็นไปตามกฎแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นอุบายเรื่องปัญญาทำปัญญาให้แตกฉานอันนั้นเรียกว่าวิปัสสนา ทีนี้ในบางครั้งนักปฏิบัติของเราเนี่ย อาจจะพากันติดอยู่แต่วิธีการ ความจริงวิธีการเนี่ยการปฏิบัติด้วยวิธีสมถะก็เพื่อให้จิตสงบปฏิบัติด้วยวิธีวิปัสสนาก็เพื่อให้จิตสงบ ปฏิบัติด้วยวิธีการตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดก็เป็นอุบายทำ วิธีทำจิตให้สงบสงบเป็นสมาธิอันเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลาย ถ้ามุ่งที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุคุณธรรมกันจริงๆขอได้โปรดอย่าไปยึดอยู่เพียงแค่วิธีการเพียงอย่างเดียว บางทีอาตมาอาจจะเคยพูดย้ำๆหลายครั้งหลายหนเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติสมถะวิปัสสนา ถ้าผู้ใด เริ่มต้นด้วยการ บริกรรมภาวนาพุทโธสัมมาอรหังยกหนอพองหนอเป็นวิธีการปฏิบัติตามแบบสมถะ ถ้าท่านผู้ใดไม่ต้องฟังอิล่าค่าอิลมอะไรก็นั่งหลับตาปุ๊บลงไปก็ยกขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18มาพิจารณาในแง่พระไตรลักษณ์ให้มองเห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นการปฏิบัติ ตามแบบวิปัสสนา หรือท่านผู้ใดจะทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดหรือกำหนดดูความเกิดดับเกิดดับอยู่ภายในจิต ทำสติจดจ้องรู้อยู่ภายในจิตอย่างเดียวได้ชื่อว่าปฏิบัติตามแบบวิปัสสนา วิธีการดังที่กล่าวมานั้นจุดมุ่งหมายอยู่ตรงที่ว่าต้องการให้จิตสงบมีสมาธิประกอบด้วยวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาด้วยกันทั้งนั้น แต่ขอยืนยันว่าถ้าสมถะคือสมาธิไม่มีวิปัสสนามีไม่ได้ เมื่อไม่มีสมาธิก็ไม่มีฌาน ไม่มีฌานก็ไม่มีญาณไม่มีญาณก็ไม่มีวิปัสสนา ทีนี้ญาณตามความหมายที่เข้าใจกันนั้น เราจะหมายเอาเพียงใดแค่ไหนชื่อว่าญาณ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้ อาตมาจะขอนำเรื่องเบ็ดเตล็ดซึ่งมันออกจะเป็นเรื่องนอกลู่นอกทางไปหน่อยแต่ก็พอที่จะเป็นคติเตือนใจท่านผู้ฟัง อยู่ที่วัดป่าสารวันอยู่มาวันหนึ่งมีท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง ไปนมัสการแล้วถามว่า หลวงพ่อ ภาวนามาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่อายุ14 ปีเท่าที่ผมทราบ หลวงพ่อคงเจริญสมถะวิปัสสนามาจนคล่องตัว หลวงพ่อสามารถแสดงฤทธิ์ได้ไหม หลวงพ่อก็ตอบมาว่าแสดงได้ หลวงพ่อจะแสดงให้ดูได้ไหมได้ เอาลองแสดงดูสิ ก็แสดงแล้วอย่างไร เอาไหนไม่เห็นแสดง หลวงพ่อก็บอกว่า สติอาคารตึกที่คุณมานั่งอยู่นี่ มันสำเร็จขึ้นมาด้วยบุญญาฤทธิ์ถ้าฉันไม่มีบุญใครหนอเขาจะมาสร้างให้ฉันอยู่ อันนี้คือฤทธิ์ที่ฉันแสดงแล้ว ฤทธิ์ตามที่คุณเข้าใจนั้น มันช่วยอะไรคุณได้ ในสมัยพุทธกาลคนที่แสดงฤทธิ์เก่งที่สุดคือท่านเทวทัต แสดงแม้ต่อพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า และลงผลสุดท้ายผู้มีฤทธิ์อันวิเศษเช่นท่านเทวทัตเป็นยังไง ลงอเวจีใช่ไหม นี่เพราะฉะนั้นนักภาวนาทั้งหลาย อย่าไปมุ่งแต่อิทธิฤทธิ์ เอาฤทธิ์ตรงที่สามารถมีสติปัญญาว่องไวรู้เท่าทันเหตุการณ์ รู้ทันเรื่องของกายรู้ทันเรื่องของจิต รู้ทันสถานการณ์ในสิ่งแวดล้อมที่เราประสบอยู่เป็นชีวิตประจำวัน ในเมื่อเรารู้ทันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเรามีสติปัญญาแก้ไขปัญหาจิตใจของเราได้ แก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันได้แก้ไขปัญหาการงานได้ แก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้อันเกี่ยวข้องกับเรื่องกายเรื่องใจของเรา ถ้าตราบใดที่ เรายังไม่มีสติปัญญาพอที่จะแก้ไขปัญหาจิตใจของตัวเองได้ แม้เราจะมีฤทธิ์พิเศษดำดินบินบนเหาะเหินเดินอากาศแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรสำหรับนักปฏิบัติ เรามาสร้างอิทธิฤทธิ์เพื่อพิชิตกิเลสที่เรามีอยู่เป็นประจำ ฤทธิ์ที่เราแสดงได้นั้นแม้จะเก่งสักเท่าไหร่ในเมื่อเราตายไปแล้วมันก็หายไปมันไม่ได้ตามเราไปหรอก เหมือนกับทรัพย์สมบัติในภายนอก แต่ฤทธิ์คือสติปัญญาที่เราสามารถสร้างขึ้นในจิตของเราเนี่ย มันจะเป็นพลังงานเพื่อต่อต้านอำนาจของกิเลสทั้งหลายทั้งปวง มันจะทำให้จิตของเรามีปัญญาตาญาณสามารถที่จะมองเห็นกิเลสตัวโตๆเล็กๆน้อยๆใหญ่ๆในจิตในใจของเราได้ที่เราแก้ไขปัญหาจิตใจของเราไม่ได้อยู่นี่เพราะ เราไม่ รู้จักตัวของเราเอง จะเป็นใครก็ตาม ในเมื่อนึกว่าคนอื่นเขามาก่อความทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่เรา เช่นอย่างพวกที่รับราชการ เอาทำดีนายก็ไม่ว่าดี ทำดีนายก็ว่าแต่เราผิด ไม่รู้จะให้ทำอย่างไรมันจึงจะถูก นี่ ทีนี้ถ้าเป็นนักปฏิบัติ ท่านควรจะได้พิจารณาดูตัวเองว่าที่ เจ้านายท่านว่าเรามีความผิดเราผิดกันที่ตรงไหน ในเมื่อเราค้นหาความผิดของตัวเองไม่พบ เราค้นต่อไปอีก ค้นไปจนกระทั่งถึงจุดกำเนิดของเรา เมื่อเราค้นไปถึงจุดกำเนิดของเราแล้วเราจะรู้ทันทีว่าเราเป็นคนผิด เราผิดที่ตรงไหน ผิดตรงที่เราอยากเกิดมาเป็นคนทำไม นี่จุดแก้มันอยู่ที่ตรงนี้ นักปฏิบัติ ที่จะแก้ไขปัญหาจิตใจของตัวเองให้เป็นที่สบายแก่ตัวเองจริงๆต้องแก้ที่ตัวเอง ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เราจึงควรจะศึกษาให้รู้จักตนของตน วิธีจะศึกษาปฏิบัติให้รู้จักตนของตนก็ไม่หนีไปจากหลักของการทำสมาธิ ทีนี้บางท่านอาจจะถามว่ามีความจำเป็นด้วยหรือที่ทุกคนต้องทำสมาธิ ขอตอบว่ามีความจำเป็น เพราะอะไร เพราะท่านทั้งหลายเรียนสมาธิมาแล้วปฏิบัติสมาธิมาแล้ว ปฏิบัติสมาธิมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ถ้าท่านไม่มีสมาธิเรียนจบมหาวิทยาลัยมาได้อย่างไร เรียนหนังสือเอาปริญญามาได้อย่างไร ไม่มีสมาธิทำงานใหญ่โตสำเร็จได้อย่างไร การเรียนก็ดีการทำงานก็ดีอาศัยพลังสมาธิทั้งนั้น มีบ้างไหม บางท่านในเมื่อตั้งใจคิดอะไรอยู่ คิดอะไรด้วยความตั้งใจด้วยความสนใจพอเผลอๆไปแล้วจิตมันวูบว่างไปนิดหนึ่ง แล้วเกิดความรู้ขึ้นมา ความรู้อันนั้นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการเรื่องวิชาความรู้เคยมีบ้างไหมที่มันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าใครเคยมีแล้วแสดงว่าท่านมีสมาธิและได้ใช้พลังสมาธิมาแล้ว